อย่าพวงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องกะจังเป็นลอใจน้องหักเอินขี้แด อยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่งหูทอเบาบอกออกเลย ย่านเด ย่านตีมาเลยเท่า ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยันเจอ คำเบาเปรียบเอ่ยขึ้นคานนั่นนงผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยันน้องน่ะมองแล้วเย้ย ว่าเท่า บ่ได้ว่าเด้อแต่ใจมันมัก สิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ขันเป็นสายแน่นแต่เขาให้โซกเข้าข้างสาวเท่าได้เป็นผู้บ่าวหมอลำแน่แม่ได้ค่ะลองสองเทียเดี๋ยวลองไม่จ้ะ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะที่รัก ขอบคุณเงินรางวัลผู้สาวสำไยด้านหน้าเวทีเด้อค่ะ ย่านเด้ ย่านตีซุ่มเอื้อยขี้เหล่า จะบอกไปว่าเขา ยังเจอ เขาเบาเปรียบเอ้ยขึ้นคานนั่นนองผสมกันดอกเอี้ยเอ้ยย่านน้องถ้ามองแล้วเย้ย ว้า กระใจมันมักสิหาได้จังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ขันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โซเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้อง แม่แม่ เด็กหน่อยล่ะมันจังตัวไงซุ่มเท่าๆนะมันลูกการลูกงานมันลูกท่านโพด หาเงินเก่งๆไปเป๋บักลาครับ ว่าได้เติมเกมให้บักลาครับเท่านั้นล่ะ อ่ะในวาระดีถีปีใหม่นี่นะครับทรงก่อนรับก่อนอีกทรงไทยไทยปีได้บนเป็นไทยรอบได้